อืมพี่น้อง ปักกระเป๋า เฮ้อ กินกลางสายฝนเลยเนาะมึง กูเลือกเวลา
เอาไหนล่ะ
แบบใหญ่เหมา
ก็ประมาณ
โอ้แนวสายน้ำเพื่อมาโคนดิ
ประมาณสามนิ้วเนาะ
เอาให้แล้วเด้สะ
แบแบ
มาเบิ่งเพื่อนยามขาผู้ดีพี่น้อง เจอแล้ว ผู้ดีมาถ่ายคลิปผู้ดี มา มาพอเพื่อนยามขาว่าซั่น ยามขาแม่น้ำสงครามเขาจะ ลองมาเบิ่งป่าเพิ่นแล้วก็วิธียามเนาะ โอเคนี่บ่ยามได้ขึ้นมาแล้วบ่นี่
ครับ
มีแตะ
เรียบร้อย
มีแตะกุ้งวะลุงเกียงกุ้งแบบหลาย
กุ้งเอามาแม่กุ้งเสียเอานี่สิไปซิดเบ็ดนี่
กุ้งแบบหลาย
กุ้งแบบหลายลูกน้องตักทิมเบิด
ขนาดวะ
ตักทิมเบิด
ลุงน้องตักทิมเบิด
โอ้อันนี้ นี่น้องฮะ
เอามามา
เอาจารย์
มาเลย
ตาขนอง
ไปซิดเบ็ดแล้วนำ
มีอยู่เด้อป่าเวียนไฟบาด
เอา อันนี้ปลา
แม่นบ่นี่บ่ไฟอ้อยต้อย
กาห้องพี่น้อง
ได้อ่ะ
นี่เด้อยู่ในนี่เด้
ได้กับเครื่องกระตาประมาณนี้ เห็นบ่ล่ะ
โอ้ปลาเห็นไฟอะนะ
นี่ปลาอันนี้โอเคอยู่ มาเจอผู้ดีเฮา
เอาเพียงมาสิ
เอา
เมา
อืมบาทที่ดี
โอ้โอ้โอ้กุ้งตัวแบบเล็ก
เอา ชัดเจน
ย้ำมาอีกลูกย้ำอีกให้อันลูกมึงเอาลงก่อนลูก
โอ้มันมาวังอีกน้ำมันฮ้อนเนาะ
โอ้น้ำลายระบาด
โอ้มันมีแต่ขี้เหงื่อนี่
น้ำมันฮ้อนน้ำมันฮ้อน
ปลาก็มีปลาก็มี
ปลาก็มีเนาะ
น้ำมันฮ้อนไง
นี่
นี่นี่มาใส่นี่ละ
โอ้โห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 
โอ้ เมาเมา
นี่พี่น้องไอ้ปลาสงครามมานี่
ปลาหมูเมาปลาหมู
น้องปลาหมู
ปลาหมูก็มี ปลาแม่น้ำสงครามพี่น้องเอ้ย
กันเจ้าจะสุไปหาเสียปลากระแยง ปลาแดงบ่มาบ่ได้มียาพาราเด้อสิบอกให้เด้อ
ไหนบ้าง
นี่พี่น้องได้ประมาณจัก โลได้มั้งเนาะตัวนี้เนาะ
ไหน
งวดนี้
ไอ้บ้องหมู
เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งดอก
เอาสู้ตัวใหญ่ดู
ปลาเป่าอีกแล้ว
โอ้ปลานางก็มีเด้อพี่พี่
โอ
ใส่ใส่
โอ้
้
ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
เอา
นานๆเจอที
ปุ่นตาเพิ่น
ว่ายไม่ซักเขาสิปีนแล้วแง่งอยู่หันกว่าจะ
ตัวอีไทยใหญ่
อู้ คือจังแบบ
หลังนัดวางปีนแล้วแง่งหัน
เดี๋ยว ซาซาบ่ทัน
เออเอาปลาบูโอ้ปลาปลาเป่าแม่
เอาลงพี่น้องตอนนี้เอาลงแล้ว ยามเอาแล้วก็เอาลง
พูดเอาไป
เฮ้
พี่ที่ซั่วตายไปแล้ว
พี่น้องคนมาจากอุบลว่าซั่น
ไปบ่ใส่งาน
มายามปันกิน
เขาใส่หนียังหรอ
สาเด้อแม่จ่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทปลาออกใส่ทางแล้วมันก็ฟ้าใส่กระตาด้วยแบบ
ปลาก็
ลุงน้องเก็บเก็บนี่
ปลาซาปลาไป
หมดแล้วสา
นั่นเด้อ นี่ปลากาลุงเก่ง
น้ำมันไหล
แม่ก็ซ้ำกินเบ็ดนั่นละ
นี่มันคนละสี
มันก็เทใส่กระตาแล้ว
มันพลาดไปยังอ่ะ
ปากกาลุงเก่ง
ใหญ่กว่า ปลากาลุงเก่ง
อู้มันคนละสีอ่ะ
นี่ก็
ปักมือเนาะ
มามามาแม่แนวซาน้ำเพื่อลุง
ตัวนี้ล่ะปลาตัวนี้ล่ะ อื
เอ้าป่าคือบ่เห็นปลาอันนั้นบ้าง
ให้ขึ้นแห้งอย่าง
โอ้ยเจอช่องนึงอีกแล้ว
นี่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 
เลาะหิม ผุ่นพี่น้องเอ้ย
คนละหิมครับคนละหิม
คนละหิมฝากติดตามเพื่อนแน่
ลุงเจง
ไปทางไหนปะนี่
ลุงเจงปลานี่เอาบ่
ไหน ปลาหมูบ่
ปลาหมูปลาหมูปลาหมู
โอ้ปลาหมูเคยเห็นเคยเห็นเคยกินเบ็ด
ตัวนี้หน่อย
กินเป็นบ่ลุง
ตัวนี้หน่อยตัวหลายๆ
เคยกินเบ็ด
เอา
เอาเอา
เอาไหนล่ะ
แบบใหญ่เหมา
ก็ประมาณ
โอ้แนวสาน้ำเฮือมาโคนดิ
ประมาณสามนิ้วเนาะ
เอาให้แล้วเด้สะ นี่จะกุ้งวะ
กุ้งก็มีทุกคน
เอาไปหลังที่สองบาทนี่
หน้าที่เด็ดพอที่
ลุงไทย
ไปไปนำ
เด็ดนี่ เบิดชั่วโมงนี้ได้บ่
ลุงถ่ายให้เบิ่งจัก
พอ
ยามจักหลังสองหลังก็สิไป
โอ้ขนาดปลากุ้งนี่นะ
โอ้ยหลังนั้น
หาเบิ่งวิธียามสิดอก
อย่างหลังนั้นมันมีป่าเด้อ
อยากเอา
แล้วก็เบิ่งปลาน้ำ
มันป่าขาวเด้อมันปลากด
ไปหยัง เจ้ากุ้งไปหยัง
ปลาขาวที่มัน
เอากุ้งไป เอากุ้งไปกิน
นะ
เอากุ้งไปให้กินสุก
น้ำเย็นเฮ้ยมันเลิกเลย วังมันอยู่ในปากกระต้นโตเตรียมยับรถ น้ำมันเย็นระบาด
เห็นป่ะ
อืม
โอ้
เนาะเริ่มแล้ว
โอ้น้ำเย็นแล้ว
เรื่องหลังที่สองพี่น้องเอ้ย
อย่าห่วงหัวเด้อ
อย่านี่น้ำมันร้อนเนี่ยมันตื้นเนาะ
กุ้งขนาดวะ
แนวขาดน้ำน้ำ ร้อนสันหลังมัน
วันนี้ได้มีโอกาสได้เห็นแบบนี้มื้อนี้มื้อนี้ ที่ ป้อมเล่นระนาดอยู่ที่เขาขับเรือผ่านกันนี่แหละป้อมนี่แหละ
จะไปใส่บ่นี่
เจ้าป่า
อย่าไปเล่นปากมานะปลาเป่าๆนะ
เลือกกุ้งให้ดูมีบ่
มันเห็นเห็นปลาเก่งจากหลังแล้วเว้ยนี่
กินขนมกันแล้ว
บ่มีจักตัว
บ่
เก่งบ่มี
ยังไม่เห็นเลยมั้ยหรอ
ปลาเก้ง บ่มีเลยวะ
เก่งมันสลัด
เข้า
ออกเข้าไว้ออกไว้ฝา
เบิ่ง เบิ่งสำนี้เฮากับพ่อพี่น้อง
บ่ออก
เฮาก็ไปทางของเฮาบัดนี้
มันบ่มี
เดี๋ยวเห็นตัวเดียวเลยตัวสีไข่ไง
มันมีไม้ไปตายให้มันอยู่
มีที่ขี้เหนียวเนาะ
บ่
ฮะ
กินขนมแล้ว
อ๋อโหโห
เออเนาะอายไปกินน้ำติด
บาทนี้ได้ประมาณจักโลพี่น้องเอ้ย
มันสองสามกิโลครับ
ขี้เหงื่อดิ
ดีแล้วได้หลังละโลได้เปล่าเลยนะ เนี่ยแล้วได้สองสาม ละโลได้เปล่าเนี่ย
อ่า ปากกาลุงเก่งขึ้นมาอีกแล้ว
อย่ามาตากมาว่างั้นเลยโอ้ย
พี่น้อง ปลาตัวนี้ก็ใสสวย
ไง
ปากกาได้หลังหนึ่งประมาณจักสี่ห้าตัว
ไปจะสวนกันเมื่อ
นี่พี่น้อง ที่ปลาเก้งปลากระมัง
ก็
ปลาไทยพี่น้อง
ก็อดเอาสิเอาเมื่อแกอยู่เฮือนมุดอก
หิวบ่ หิวบ่
กะมานเติบอยู่
ปลาไอ้ไอ้
หลังนี่
ย่านอิ่วขา
ขนมโดโกะ
พอได้กินพี่น้อง
บ่ขึ้นมา
เจ้าแห้งบ่
หลังหน้านี่ให้ตัวใหญ่
เอาก็เป็นแล้วเนาะน้องเก่ง
เอาพี่น้อง ปรากฏ
หลังนี่ให้ตัวใหญ่กว่า
เนาะ
ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าพะเยาพะโยพะเยาอ
ตาบังคับ
การ
หย่างน้ำสาก็ยังบ่ได้ลง
หาอยู่หากินบ้านเฮา เอาคลิปนี้ลุงกับพ่อสันนี้ล่ะ ไปทางเฮาบ้านนี่ ให้เพิ่นไปทางเพิ่นไปละ
ไปเชื่อบันนี้
ซิดเบ็ดแล้วไปเฮา หลังจากที่เราเบิ่งเพื่อนยามขามาแล้ว เราก็มาทางเฮาบาดที่นี่ ลงตามขาตามขอนเก่าพี่น้อง ปากกาปากขยงคือเก่า หมายเลข หมายเลขเขา เป็นขาห้าง นี่เขาก็ใช้เหยื่อกุ้งคือเก่า จะเป็นกุ้งฝอยฝอยไว้ ฝอยขนาด เบ็ดก็ มันนี้ใช้เบอร์เก้าลงก่อน แล้วแต่สภาพหมายพี่น้อง เบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์เจ็ดเบอร์แปดถ้าบ่เป็นอย่าง อยู่ที่หมายเขา อยู่ที่ตัวปลา อืมพี่น้อง โอ้ ตัวแรกเข้ามาแล้ว กระแยง กระแยงข้างแสก เอา โอ้ เต็มที่สองพี่น้อง เอาจะเอาปลานี่แหละมื้อนี้ นั่น กาพี่น้องรุดพอดี เดี๋ยวเบิ่งไซก่อน ไซก็โอเคอยู่พี่น้อง โอ้ รุ่นเดอะ อย่างใสสวยพี่น้อง โอเค ฮึบ ต่ออีก นั่น โอเคพี่น้อง ไม่ใหญ่ แต่ก็เอาบ่อย อืม กาน้อย อืม เปียว่าจังได อืม โอ้โห กาน้อย เอาไป แค่นั้น เอา ติดอยู่ ใสสวยอยู่พี่น้อง เล็ก เงาจังหน่อย เอา ก็แย่งที่นี่ โอเคอยู่ ปริมาณ โอ้ ตะกับ เดี๋ยวพี่น้องใส่นี่ ตกปลาหาหน่อไม้พอปะ ลุงก็หาบ่ค่อยเก่งซะด้วย คิดยังดีจังสิได้หน่อไม้ให้เบิ่ง นี่ฝั่งตรงข้ามใกล้ๆก็บ่มีซะด้วยนะ กันน้ำพี่น้อง น้ำขึ้นเมื่อกี้ เห็นบ่ ประมาณเมตรหนึ่ง ขึ้นแล้วลง ฝนตกพี่น้อง ตกตามเมฆ ตกพี่น้องเลยฝนตก รอ ก้อนเดียว ฝนมาผ่าเขาละ ไก่แท้เติบอยู่ อืมพี่น้อง ปักกระเป๋า เฮ้อ กินกลางสายฝนเลยนะมึง กูเลือกเวลา เฮ้ย ปลาก็กินพี่น้องเลย หัน กินอยู่ เอาไปก่อน อืม โอ้ หลุดพี่น้องเลย ฝนก็มาอีกรอบสอง เนาะ อืม อืม นั่น โอ้ปลาบูน้อยพี่น้อง กินคืนอีก โอ้ เสร็จคือเก่า คืนพี่น้อง บ่ยัง ปล่อยบ่ได้ ปล่อยก็ตาย อืม นิ่มๆพี่น้องหลุดมือ หยุดหยุด สู้ก่อน แต่บูมีตัวใหญ่ไหม ตัวรุ่นน้อย เนาะ หลุดเลย เอา ดึงเอาดึงเอาอยู่แต่ตัวใหญ่ น่าจะพอเมื่อแล้วพี่น้อง บาทต่อบาทอยู่ ดอนนี้กันนะ น้ำน่าจะลึกมั้ง ลองดู อืม อืม ปลา หางเด็กนี่พี่น้อง มีคือกัน นั่น โอ้ ตัวใหญ่หลุดตัวเล็กได้ อืม ตัวผาดบาด ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ ตัวใหญ่แบบนี้ก็พอนั่งอยู่เลย รุ่นนี้ เอาอีก ดึงเพราะไม่ขยงนะนี่ ไปเอา เดินพี่น้อง กับ มื้อนี้ ถือว่า บ่หมาน ปริมาณพี่น้องบ่แม่น เป็นใส่บ่แม่นตัวใหญ่ กับปริมาณพี่น้อง เอาพี่น้อง เกมที่สนุกคือกันบ่ดิ ปริมาณก็ หลายตึบ แกงพ่อแกง ใช้เวลาบดนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ค่ำหรอก ประมาณสี่โมง ลมกับบ่มี นั่งเล่นสบายสบายพี่น้องกับเฮา มื้อหน้ามาใหม่ มื้อหน้าจะไปใส่บุญนี่ คงใส่ยันเป็นสายบ่อพี่น้อง